เมิร์สมาแล้วก็รู้สึกท้อเอ๊ะทำไมขายไม่ได้เงี้ย
อืม
นะครับ
คือไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างวางปั๊บจะขายได้
ก็จะขายได้ใช่ครับเพราะว่ามันมีแค่2ปัจจัยเองถ้าเหมือนคนอื่นเขาก็ต้องถูกกว่า
อืมแต่
หรือถ้าไม่
มันมีอะไรพิเศษไหม
ครับ
ที่ว่าคนในโลกไซเบอร์จะมองหามากกว่า คนในคนปกติ
จริงๆแล้วนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมียังไงเนี่ยสถิตินะครับใน
อืม
อเมริกาเขาบอกว่าคนอเมริกาเนี่ยเขาจะนิยมหาอยู่3ตัวนะเขาบอกว่าคำว่า
อืม อืม
PPC
PPC
ครับ PPC
อ่า
นะครับเอ๊ะ PPC แล้วมันคืออะไร
อ่า
P ตัวแรกคือพร
พรโอเค
<laughs> พรตัวที่2คือ pill ก็คือ
ยาอ่าฮะ
ยาครับตัวที่3นี่คือ ตัวที่3นี่คืออะไรครับคาสิโน
โอ้โหนี่อบายมุขทั้งนั้นเลยนี่
โดยใช่ใช่อันนี้มาถึงที่อเมริกาครับที่อเมริกาที่สหรัฐอเมริกาใช่ใช่เป็นการเล่นใช่วันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่เรียกว่า
เออเออนี่อันนี้พูดกันเล่นๆฮะฮะ ฮะ
อย่างที่ผมบอกนะที่ผมพูดมา PPC 3 ตัวเนี่ยมันเหมือนกับมันสะท้อนว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยที่เรียกว่าขายในช่องทางทั่วไปเนี่ย
อืม
มันขายได้ยาก
โอเค
แต่ว่ามันมี demand อยู่
เข้าใจแต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นสายขายสามสิ่งนี้
เราไม่ได้สามสิ่งนี้ครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟัง
แต่หมายความว่ามันมีมุมอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกับคนที่เดินห้าง
ใช่ครับเดินห้างทั่วไป
หรือไปเข้าร้านของท่านที่เป็น
ใช่ครับ ใช่
เราต้องหาจุดนี้ให้เจอ
ใช่ครับจุดที่เจอใช่ครับใช่ครับ
ในสินค้าเรา ทีนี้มันมีปัญหาอย่างอื่นไหมครับผมเคยได้ยินมาว่า เนี่ยอย่าง คุยกันเรื่องการเงินเรื่องอะไรโอนเงินมันจะมีปัญหาเนี่ยเออ
ครับใช่ครับเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นหลายธุรกิจที่ทำอีคอมเมิร์ซนะครับ
อืม
จะเจอปัญหาอยู่ข้อนี้มากนะครับเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของ trust
ครับ อืม อืม อืม
นะครับจริงๆเนี่ย trust เนี่ยมันเป็นกุญแจเลยนะครับสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับที่ทำแล้วเนี่ยไม่ work คือลูกค้ามาดูแล้วไม่เชื่อถือ นะครับไม่เชื่อถือไม่กล้าซื้ออะไร
ไม่กล้าหรอกผมสมมติเนี่ยอย่างเนี้ยด็อกเตอร์ถือ iPad มาเนี่ยอาจจะเปิดมาเว็บไซต์ให้ผมดูมีสินค้าบางตัว
อ๋อครับ ครับ
ผมจะรู้ได้ไงของจริง
จริงๆใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเว็บเนี่ยที่
อืม
คงต้องมาไล่นะครับ
อืม
เว็บไซต์ไหนที่ยังไงน่าเชื่อถือส่วนใหญ่นะครับเว็บที่น่าเชื่อถือเนี่ยเวลาเรา search อยู่บน Google เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้าแรกๆโดยธรรมชาติทั่วไป
อ่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์
ไม่ใช่ว่าพวกคนถูกหลอกเยอะเลยครับ
ไม่ใช่ เพราะว่าเขามีการ refer อ้างอิงถึงเยอะนะครับเพราะ Google มันมีวิธีการคำนวณว่าใครจะขึ้นมาหน้า1หน้า2หน้า3นะครับคราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเว็บที่อยู่หน้าแรกๆเนี่ย
อ๋อโอเค อืม
โดยอย่างผมยกตัวอย่างคนมาเลเซียเนี่ยคนมาเลเซียบอกว่าประมาณ
อืม
70% เนี่ยของคนซื้อของออนไลน์ในมาเลเซียเนี่ย
อืม
เขาจะซื้อ เว็บไซต์เนี่ยที่อยู่หน้าแรกของ Search Engine ของ Google
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าการขึ้นอยู่หน้า
คือบางทีเรากดไปหน้าแรกเราเจอแล้วเราก็พอละ
แล้วก็พอแล้วใช่ครับ
ไม่ค่อย ไปหาหน้าหลังๆ
ใช่ครับใช่
เพราะหน้าแรกๆเนี่ยโดยหลักมันควรจะเป็นที่น่าเชื่อถือที่สุดโอเค
ที่น่าเชื่อถือที่สุดใช่ครับใช่ครับก็คือซึ่งปกติเนี่ยก็มันก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะครับในการ
ฮะ อืม
ซึ่งผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยทำนะครับเช่นเรื่องของการโปรโมทเว็บไซต์นะครับให้
อืม อืม
ตามที่ต่างๆให้คนรู้จักเยอะๆนะครับอันนี้ก็สามารถช่วยได้
อืม ทีนี้เรื่องการเงินเรื่องโอนเงินมันมีอันตรายไหม
โอนเงินเนี่ย มันมีอันตรายไหมจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันนะครับ มันก็เป็นประเด็นของผู้ ซื้อหลายคนเหมือนกันที่เขาไม่กล้าโอนเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าลองดูว่าลูกค้าผู้ซื้อรายไหนเนี่ยกล้าโอนเงินให้กับยังไงเว็บนั้นเนี่ยเพราะว่าเว็บนั้นเนี่ย มีเรียกว่าดูแลนะครับซื้อของแล้วไม่โกงถามว่าดูยังไงนะครับเขาบอกว่าก็มีหลายองค์ประกอบเช่นเรื่องของการดีไซน์นะครับการดีไซน์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นศิลปะเหมือนกันที่ทำให้ดูแล้ว มันดูแล้ว
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือใช่ครับแต่จริงๆ
โอนเงินมาให้ฉันเถอะ
คนไม่ได้เถอะอะไร
<laughs>
ประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ
อ่า
มันมีในวงการอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันจะมีธุรกิจอันหนึ่งที่มาช่วยตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าธุรกิจเรียกว่าให้บริการ Trustmark Trustmark เนี่ยเป็นคนกลางอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อเราอยู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็จริงๆทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็
อืม อืม
มีการให้บริการตัวหนึ่งฟรีนะครับของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็คือว่า
อืม อืม
ใครที่จะเปิดเว็บไซต์เนี่ยมาจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะเป็นคนพิสูจน์ตัวตนให้ว่า
อืม
คนนี้เป็นคนมีอยู่จริงนะ
มีจริง
ที่อยู่จริงนะครับเว็บไซต์จริงนะบริษัทจริงนะถ้ามีปัญหาก็คือสามารถ
เออ อืมอืม
track กลับไปที่กระทรวงพาณิชย์ได้
อ๋อ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็จะให้เครื่องหมายคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเงินผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับโชว์ไม่ว่าจะ
เออ คืออ๋อกระทรวงพาณิชย์เขามีโปรแกรมเลย
มีนะครับคือจะเป็นเครื่องหมาย
สมมติ ผมขายของอยู่บนเว็บไซต์ผม
ใช่ครับ
เอาไปถือไปให้กระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องถือเปิดให้กระทรวงพาณิชย์ดูอ่า
เว็บไซต์ใช่ครับแล้วก็ลงทะเบียนไปกระทรวงพาณิชย์ก็จะให้เขาก็ดูแล้วมีการจดทะเบียนการค้าจริงไหม
อ่า อ่า
นะครับคนนี้ชื่ออะไรเขาจะให้เครื่องหมายนี้มา register
register
ครับแล้วก็มีเครื่องหมายหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องหมาย
อ๋อ
verify
ฮะ
ถ้าใครได้ verify แปลว่าเขาไปดูแล้วว่าอ๋อมีกระบวนการผลิตที่ดีนะมีการส่งของที่น่าเชื่อถือนะครับเขาจะมีเครื่องหมายพวกนี้ตรงนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าช่วยได้
อืม เพราะเงื่อนไขตรงนี้เราก็ไปติดต่อกระทรวงพาณิชย์ได้
ไปกระทรวงพาณิชย์ใช่ครับ
ถ้าเราได้เงื่อนไขเขาตรวจสอบแล้วเขาก็ลงให้เรา
และอะไรเงื่อนไขนี้ เขาก็ลงให้เราใช่ครับเขาก็จะให้เครื่องหมายนี้มา
อืม ให้เครื่องหมายแค่นี้
ถ้าใครคลิกเครื่องหมายนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่า อ๋อบริษัทนี้เป็นเจ้าของเครื่องหมายนี้ชื่ออะไร นะครับใครเป็นเจ้าของประกอบการจดปีไหนอะไรยังไง
อ๋อ อ๋อดีเลย
นะครับใช่ครับใช่ตรงนี้คือสามารถที่จะแต่ว่าจริงเนี่ยในต่างประเทศก็จะมีอาการนี้อยู่
ดีเลยดีเลยครับ มีคล้ายคล้ายกัน
มีคล้ายๆกันใช่ครับเขา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปขายประเทศไหน
ใช่ครับไปประเทศไหน
สมมติลูกค้าผมอยู่อเมริกาเยอะๆผมก็ควรจะไป
ใช่ครับ
ของเขา
ก็ควรจะใช้บริการ
แต่เบื้องต้นต้องไปกระทรวงพาณิชย์ของเราล่ะ
กระทรวงพาณิชย์ก่อนใช่ครับแต่คราวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่เขากล้าจ่ายเงินเนี่ยนะครับอันนี้เป็นปัญหาของหลายที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายเว็บหลายธุรกิจเนี่ยบนอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็สามารถอุดปัญหานี้
ฮะ อืม
อย่างคุณสุนันท์อาจจะเคยได้ยินเว็บไซต์ชื่อว่า PayPal
อืม
PayPal เนี่ยนะครับมันมีกลไกในการป้องกันให้คนซื้อคนขาย นะครับสมมติว่าผมซื้อของผ่านเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยถ้าใช้บริการ
อ่า
PayPal เนี่ยนะครับถ้าเกิดคนขายโกงเนี่ย มันมีกระบวนการในการตัดเงินจากบัตรเครดิต ของคนขายเอามาคืนคนซื้อ
เอามาคืน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอีคอมเมิร์ซหลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบตรงนี้แค่นั้น
อ๋อมีอะไรแปลกๆเยอะ ครับ โอเคเดี๋ยวเราคุยกันต่อช่วงหน้าผมอยู่กับดรวรัญญูสุจิระวรพันธ์พงศ์สุจิวรพันธ์พงศ์
ครับ ครับ
นะครับขออนุญาตบริษัทหรอยอินเตอร์คอร์ปอเรชั่น แต่ว่าเราจะกลับมาคุยกันเรื่องหรอยด้วยเพราะหรอยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับที่
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซใช่ครับ
2 ของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมอยู่กับดรวรัญญูสุจิวรพันธ์พงศ์นะครับ CEO บริษัทหรอยคุณดรผมถามต่อนิดนึง แล้วเวลาผมใช้บัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันยังมีการโกงกันหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเดี๋ยวนี้ยังเรียกว่าโกงยากนะครับโกงยากขึ้นแต่ว่าผู้ซื้อเนี่ยนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม อืม อืม
ถ้าประเภทเว็บไซต์ที่เรียกว่าให้เบอร์บัตรเครดิตไป
อืม
แล้วก็ดูดีๆนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องสังเกตดีๆ
อืม
ก็คือบนหัวผมอาจจะยกตัวอย่างนะครับ
อืม อืม
ปกติเนี่ยนะครับบนเว็บไซต์ทั่วไปใช่ไหมครับ
อืม
มันก็จะมี อะไรดี HTTP นะครับ HTTP
อ่า ฮะ
แล้วก็ผมอาจจะเปิดไม่ได้นะโอเคครับ HTTP นะครับ
อ่าเอามาเลย อ่า เล่าไปก็ได้
แล้วก็แต่ว่าถ้ามันมีเติม S มาตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า
เติม S มาตัวนั้นเนี่ยเรียกว่ามันปลอดภัยละ มันมีการ
อ๋อ เพราะเราก็ต้องศึกษาเวลาเราจะทำการค้ากับใครต่างประเทศ
เข้ารหัส ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับนอกจากว่าเราปกป้องตัวเอง
โอนตัวเอง
ทำให้ลูกค้าสบายใจไปหากระทรวงพาณิชย์เราก็ต้องศึกษาเหมือนกันว่าเว็บไหนอะไรใครติดต่อยังไงเนี่ยมันปลอดภัยยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องหมาย Trust Mark ที่ผมพูดถึงเนี่ยสำคัญมากสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะขายสินค้าไปต่างประเทศนะครับหรือขายสินค้าในประเทศเนี่ยสำคัญมากเลย
อืม อืม อ๋อโอเคดีเลย
ครับ
ทีนี้ด็อกเตอร์ครับ ปัญหาอื่นๆมีอะไรไหมในเรื่องของอีคอมเมิร์ซเนี่ย มัน ซื้อของพอขนของพอของมาแล้วเนี่ยตรงตามสเปคอะไรมันก็เป็นเรื่องของการค้าขายไป
เป็นเรื่องของการขายไปใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซแล้ว
ก็คือใช่ครับมันจะเป็น process ถัดไปแล้วใช่ครับ
เออ อ่ะฮะทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมีรูปแบบอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อย่างร้อยเนี่ยทำอะไร
ลอยใช่ไหมครับลอยเนี่ยนะครับก็อย่างที่เล่าค้างไว้ว่ามันมีธุรกิจในโมเดลนะครับโมเดลธุรกิจของ
เออ
e-commerce ที่เป็นคนกลางที่เป็น e-marketplace นะครับร้อยเนี่ยนะครับเราก็ทำธุรกิจเป็นคนกลางเป็น
อืม
e-marketplace ในการซื้อขายในการประมูลในการมือสอง
อ๋อก็คล้ายกัน อ๋อมีเฉพาะได้ด้วย
แต่เป็นมือหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็เน้นที่เป็นมือสอง
เออ เออ
นะครับแต่ว่าทำไมถามว่าทำไมถึงมาจับตรงนี้
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ร้อยเนี่ยธุรกิจของร้อยเราเนี่ยเราอุดช่องว่างทางปัญหาเนี่ยในทางธุรกิจเนี่ยอยู่2ข้อนะครับข้อที่1ก็คือ คนที่สะสมนาฬิกานะครับหลายคนเนี่ยซื้อนาฬิกาอาจจะหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยซื้อมาเสร็จปุ๊บนะครับคราวนี้ถึงเวลาอยากเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะไป จะซื้อใหม่เนี่ยบอกเอ้ยเสียดายเงินต้องเอาของเก่าเนี่ยไปเอาไป turn ทิ้งนะครับ turn ทิ้ง
อืม
turn ทิ้งคราวนี้ถ้า
หรือเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วนะครับ
อืม
สมมติว่าจะไป turn ทิ้งจะไปทำที่ไหนถ้าไปห้างสรรพสินค้าอื่นเราจำนำราคาก็หดนะครับไปหาคนซื้อก็หายากใช่ไหมครับ
อืม ลงรับจำนำ <laughs> เออ เออ
ไปห้างแถวเนี่ยใกล้ๆแถวเนี้ยนะครับ
อืม
ก็อาจจะถูกกดราคาคราวนี้ มาฝั่งคนซื้อบ้างคนซื้อก็ถ้าไปซื้อที่ห้างทั่วไปก็ได้ราคาที่สูงนะครับ
ราคาเต็ม
ราคาเต็มนะครับแต่จริงๆเนี่ยในวงการเนี่ยเราจะพบว่าจะมีกลุ่มนี้อยู่เยอะมากเพียงแต่ว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เข้ามาเสียบ
อื
ตรงนี้นะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ
มอืม เพราะฉะนั้นอีคอมเมิร์ซในรูปแบบ อย่างตัวอย่างอย่างหรอยเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีอีคอมเมิร์ซไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไอ้คนพวกนี้ก็เจอกันยาก
คนก็จะเจอกันยากใช่ครับจะเจอกันยากแล้วก็ถ้าเจอกันความสะดวกก็อาจจะน้อย
ต้องนัดไปเจอจตุจักรหรืออะไรพวกเนี้ยเหรอ อืม
แล้วก็พูดถึงว่าถ้าไปเจอที่พันทิปไปเจอที่อื่นเนี่ยนะครับอาจจะเจอปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือ
อืม โอเค
เพราะว่าเราสังเกตว่าจะมีกระบวนการในการโอ้ แล้วถ้าเราฟังข่าวนะโกงกันเยอะแยะหมดเลย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเขาต้องการคนกลางอันหนึ่งมันก็เลยเป็นการแก้ปัญหาธุรกิจ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของการเป็นคนกลางที่มารับรอง
อืม อืม
ความเชื่อมั่นให้
อืม
นะครับว่าคนถ้าซื้อของกับเราเนี่ยนะครับซื้อของกับคนขายในกในขอในคอเนี่ยนะครับถ้ายอมใช้บริการเราเนี่ยก็จะ รับรองว่าของถูก
แล้วมันได้ตังค์เยอะมากเนี่ยถามหน่อยสิ
ได้ต่างเยอะไหมครับ
เออคุณก็เป็น
ก็
คุณก็เหมือนกับเปิดตลาดอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเปิดตลาดใช่ไหมครับจริงแล้วเนี่ยนะฮะในตัวของ
เออ
เอาพูดถึงตัวโมเดลของยังไงรายได้เนี่ยครับรายได้เนี่ยเราเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเราดึงลูกค้าเนี่ยจริงๆธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยหลักสำคัญคือว่าต้องมี
อืม
user base คือมีคนมาใช้เนี่ยเยอะเยอะพออันนี้คือ
คือต้องคนต้องเข้าเว็บเร็วๆเยอะเหรอ
เยอะนะครับคนเข้าเว็บเยอะเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยครับก็แปลว่าเว็บนั้นเนี่ยเรียกว่าความเชื่อมั่นเนี่ยก็จะความรู้สึกก็จะมาละนะครับสองคือสินค้าต้องมีขายอยู่เยอะ
อืม แล้วมันก็ไม่ผิดกับเราเปิดร้านนะเปิดร้านคนเข้ามาเยอะๆเราก็รู้สึกว่าเออ
ก็ไม่ผิด ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับจะเป็นยังไงเนี่ยอาการเดียวกันนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยการที่เราให้คนเข้ามาเยอะเนี่ยเพราะว่าเรา
อ่า อืม
ที่คนมาเยอะเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนมาเขาว่าเขามาใช้บริการเว็บเราเนี่ย เขาซื้อขายสินค้าเนี่ยฟรี ฟรีนะครับฟรีแต่ว่า เราบอกว่าคนที่ซื้อขายฟรีเนี่ยเรา verify ขั้นต้นว่าใครคนขายเป็นใคร นะครับก็มีกลไกในการพิสูจน์ตัวตนส่งเอกสารอะไรเงี้ยว่าคนขายเนี่ยมีตัวตนจริงอะนะ
อืม
คนซื้อมาซื้อเนี่ยแต่ว่าถ้าอยากจะ make sure ใช่ไหมครับเขาสามารถใช้บริการของเราเรียกว่าบริการเป็นแบบเขาเรียกว่า escrow นะครับ escrow คืออะไรครับ escrow คือว่าให้คนขายเนี่ยส่งของมาที่เราคนซื้อก็ส่งของจ่ายเงิน
มาที่เรา
มาที่เราแล้วก็เป็นคนตรวจสินค้าแล้วก็
อ๋อ
swap ให้แล้วก็เก็บเป็นค่าฟรีถามว่า
ผมคือแทนที่ผมจะโอนเงินโดยตรงให้
ใช่ครับใช่
คนที่ผมซื้อของผมก็โอนเงินให้บริษัทด็อกเตอร์
ใช่ครับ
คนนั้นก็ส่งของมาที่บริษัทด็อกเตอร์
ใช่ครับใช่ครับ
ด็อกเตอร์ก็ดูว่าเออนาฬิกาแท้
นะแท้ตรงกับสเปคที่เขาประกาศไว้
เออ เออไม่ใช่เครื่องปลอม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ตัดค่าฟรี
อืม
ไปส่วนหนึ่งแล้วก็โอน swap กัน
อ๋อแต่ถ้าก็ซื้อขายกันเอง
ส่วนอันเองนี่ก็คือเราก็คงไปดูไม่ได้แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็จะบอกว่าคนเนี้ย บัตรประชาชน
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่ใช่ว่าคือที่อยู่เป็นใคร
ที่อยู่เป็นใคร
แล้วก็มีตัวตนจริง
คือเราช่วยเขาได้ตรงนั้น
ช่วยตรงนั้นใช่ครับใช่
แต่เราไม่สามารถไปรับประกันได้ว่าคุณถูกหลอก
ไปรับประกันได้ใช่ครับ ใช่ครับเพราะดังนั้นเนี่ยหลอยเนี่ย
อืม หรือคุณจะไม่ถูกหลอก
ทำเงินจาก จุดอ่อนของอีคอมเมิร์ซคือปัญหาตรง problem ที่ว่า ความเชื่อมั่นนะครับ
อืมซึ่งด็อกเตอร์พูดมาตั้งแต่แรก
ใช่ครับเรื่องเชื่อมั่น
คือส่วนที่ดีของอีคอมเมิร์ซคือคนเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนได้
มันจะแสนได้ใช่
อย่างหลอยเนี่ยคนเข้ามาเท่าไหร่
วันหนึ่งครับก็วันหนึ่งตอนเนี้ยเฉลี่ยนะครับวันหนึ่งก็ประมาณหมื่นคน
เหรอ
นะครับ
มีคนซื้อขายนาฬิกาหรือสนใจมากขนาดนั้น
จริงๆมีคนเข้ามาดูครับซื้อขายในการก็มีอยู่แล้วแต่วัน แล้วแต่ช่วงเลยถ้าช่วงสิ้นเดือนก็อาจจะเยอะหน่อยเริ่มมีตังค์เลยนะครับแต่ว่า
หรือหมดตังค์ไงเลยต้องขาย
หลักๆเรื่องหมดตังค์เรื่องขายอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาเข้ามาดู
เออเออเออ อ่าฮะ
รุ่นมาที่รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะเป็นข้อมูลที่เขา ไปดูถ้าเกิดเขาจะขายเนี่ยบางคนเขาก็รุ่นไม่ตรงบ้างอาจจะไป adjust อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราก็จะ
อืม
มีส่วนของเว็บนะครับเรามีส่วนของ community ที่ว่าให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาคุยกันแลกเปลี่ยน
อืมอืม
ข้อมูลกันนะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีจุดอ่อนอย่างนี้ ในสินค้าอื่นๆเนี่ยด็อกเตอร์มันก็มีจุดอ่อนอย่างนี้เหรอ
ครับ ในสินค้าอื่นเนี่ยถ้าในเว็บในธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนที่เหมือนกันใช่ครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า
เหมือนกัน